อรุณสวัสดิ์เช้าวันเสาร์ที่นี่สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกค่ะ เวลานี้เวลา6 โมงกว่าๆค่ะ พระอาทิตย์เริ่มจับขอบฟ้าแล้วนะคะ แล้วก็จะขึ้นในไม่ช้านี้ก็บริเวณนี้ค่ะ ตรงนี้ตั๊กแตนถ่ายจากหน้าบ้านเขียวค่ะ เราก็จะเห็นแสงที่มันออกมาแล้วนะคะ แล้วก็มองไปมุมนู่น ได้ยินเสียงไก่ขันไหมคะ นู่นน้องไก่เรียกตั๊กแตนแล้วบอกไปเอาอาหารให้น้องหน่อย น้องกำลังจะหิวแล้วนะ ตั๊กแตนดัดนิสัยเขานิดนึงค่ะเมื่อวาน ไม่ใช่สิไม่ใช่เมื่อวาน 2-3 วันนี้เขากินไม่หมด ตั๊กแตนให้อาหารวันละ2 มื้อค่ะ ที่เขากินไม่หมดเพราะว่า ตั๊กแตนน่ะจะถากหญ้าบ่อยมาก เขาก็มาช่วยกินจิกหนอนจิกอะไรจนอิ่ม พอเสร็จปั๊บ ตอน เย็นมื้อเย็นเขาก็กินไม่หมดแล้วมันเหลือค่ะ เหลือตั๊กแตนก็กลัวว่าหนูมันจะมากินแล้วมันจะมาปล่อยสารพิษให้น้องไก่ ก็เลยดัดนิสัยเมื่อวานไม่ให้อาหาร เดี๋ยววันนี้ เขาร้องเรียกแล้ว เดี๋ยวจะต้องรีบไปให้อาหารน้องไก่แล้ว คงต้องขอตัวทุกท่านก่อนนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบายจ้า